โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายยศวินอมราพิทักษ์นะฮะตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลกุดรังนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการคนพิการ ตำบลกุดรังนะครับ หน่วยงานของผมเนี่ยนะเกี่ยวข้องกับการดูแลคนพิการภารกิจนะครับก็คือ ระบุนะครับว่าคนพิการที่มารับการจ้างงานของผมเนี่ยดูแลคนพิการ ในพื้นที่ตำบลกุดรังทั้งหมดแล้วก็ประสานงานส่งต่อหน่วยงานอื่นๆนะครับ แนวทางในการพัฒนาคนพิการในปีนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือผมจะให้คนพิการเนี่ยรับงานเป็นโปรเจกต์นะครับควบคุมโครงการ ดูแลคนพิการเป็นโปรเจกต์เลยนะฮะจะให้เขาทำเป็นโปรเจกต์ทำด้วยตนเองนะครับและส่วนผมก็จะคอย ให้ความสนับสนุนเขาเท่านั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนพิการเนี่ยสามารถประสานงานได้ทั้งตำบลรู้จักผู้นำชุมชนรู้จักหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับก็สามารถประสานส่งต่อคนพิการในพื้นที่ได้สามารถพาคนพิการไปโรงพยาบาลไปติดต่อประสานงานคนพิการได้อันนี้เบื้องต้นนะครับแนะนำตัวครับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย sathit ธาราช เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งผู้ช่วย ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปองค์การบริหารส่วนตำบลกุดรังครับ แต่ก่อน ก่อนได้รับการจ้างงาน ชีวิตผมก็ค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่าต้องทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็ คนที่บ้านมีปัญหาด้านสุขภาพ ที่รักษาไม่หายครับ และต้อง ได้มีค่าใช้จ่าย และยังต้องส่ง เสียลูกเรียน ระดับปริญญาตรีครับ หลังจากที่ผมได้รับ การจ้างงาน มาตรา 35 ชีวิตผมก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นในด้านสุขภาพและ รายได้ที่มีประจำครับ แล้วก็มี เวลาที่จะทำงานให้กับ ตนเองและครอบครัว มีเวลาที่ได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวได้เวลาทำเกษตรหรือทำ อาชีพเสริมครับ และประโยชน์จากที่ได้รับจากการจ้างงาน ก็มีส่วนช่วยให้สังคม ส่วนในการช่วยเหลือสังคม ต่างๆ เช่นช่วยเหลือคนพิการให้ข้อมูล แก่ภาครัฐที่คน ด้อยโอกาสเข้าไม่ถึง และก็ รู้จากคุณมีรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้น ที่ได้ช่วยเหลือสังคมครับ
ขอบคุณ
สุดท้ายผมก็ ขอขอบคุณบริษัท DKSS ประเทศไทยจำกัด ที่ ให้โอกาสผมได้มาทำงานใน หน่วยงานของรัฐของภาครัฐ และ ทำให้ผมมีรายได้และได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และมี ทำให้ชีวิตมีคุณค่าขึ้นและได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ